การปิดปิดเว็บไซต์คนละครึ่ง พลัส ทำให้ผู้ใช้งวน วันนี้หลายคนตกใจเมื่อสแกนจ่ายไม่สำเร็จปัญหาอะไรกัน คลังได้ออกมาแจ้งแล้วว่าไม่มีการระงับสิทธิ์แต่ความจริงอาจไม่ได้ง่ายดังนั้น เช้านี้ สิบห้า พฤศจิกายน หลายคนตกใจเมื่อพบว่าไม่สามารถใช้บริการคนละครึ่ง พลัส ได้พร้อมกับข้อความแจ้งเตือนในแอปพลิเคชันว่า สิ้นสุดการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง พลัส ซึ่งกำหนดช่วงลงทะเบียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ทำไมผู้ใช้ยังไม่สามารถใช้บริการได้ ปัญหานี้อาจไม่ได้ง่ายเพียงแค่ระบบเกิดข้อผิดพลาด มีข้อสังเกตหลายจุดที่น่าสนใจ การปิดเว็บไซต์ อาจเป็นเพราะปัญหาในการปรับปรุงระบบหรือเพื่อการบำรุงรักษา ซึ่งเป็นเรื่องปกติของเว็บไซต์ใหญ่ๆ การระงับสิทธิ์ ถึงแม้คลังจะแจ้งว่าไม่มีการระงับสิทธิ์ แต่บางครั้งการปรับปรุงระบบอาจส่งผลให้เกิดข้อผิดพลาดในการยืนยันสิทธิ์ชั่วคราว ปัญหาเฉพาะพื้นที่ อาจเป็นเพียงปัญหาในบางพื้นที่เท่านั้น แต่ก็สร้างความสะดุดให้ผู้ใช้ทั่วประเทศ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดการปิดเว็บไซต์อาจเป็นเพียงสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นมีข้อมูลที่บ่งชี้ว่าคนละครึ่ง พลัส อาจกำลังเตรียมเปิดตัวในรูปแบบใหม่ๆ ที่มีข้อเสนอแนะที่ดียิ่งขึ้น เชื่อหรือไม่ คุณคิดว่ามันจะเป็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนทนากับเรา